ตั๋วเดือน 99 บาทมีอะไรคุ้มไหมไปดูกัน สวัสดีเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะ ก็มันมีเรื่องของสิทธิ์การเข้าถึงที่ฟักไข่นะครับก็คือพูดง่ายๆก็คือมีการขายตั๋วนั่นเอง นะฮะเป็นตั๋วสำหรับเดือนธันวานะครับ ตั๋วราคา 99 บาทนะครับไม่รู้ถูกหรือแพงสำหรับบางคนนะฮะแล้วแต่เดี๋ยวไปดูกันว่า ตั๋วเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่ นะฮะก็คือตั้งแต่วันที่1ธันวานะฮะเป็นต้นไปเนี่ย สำหรับคนที่ซื้อตั๋วสิทธิ์การเข้าถึง การฟักไข่นะครับก็จะได้ งานวิจัยแบบจำกัดเวลานะฮะก็คือจะมี quest มาให้1เดือนนะครับมีโบนัสมากมายให้เครื่องฟักไข่ ที่เก็บของขวัญแล้วก็ได้ XP เพิ่ม นะฮะ แล้วก็ ตึ๊ดอ่ะ ก็สามารถซื้อได้ตั้งแต่วันที่29นะครับ ตึ๊ดราคา99บาทอย่างที่บอกนะฮะมาดูสิทธิ์กันบ้างนะฮะว่าสิทธิ์เขาให้อะไรบ้าง นะฮะเมื่อซื้อตั๋วแล้วนะฮะตั๋วไม่ต้องทำอะไรครับอยู่เฉยๆเลย นะฮะคุณจะได้เครื่องฟักไข่แบบใช้ครั้งเดียว1เครื่องนะฮะจากการหมุนเสาแหละนะครับก็คือในทุกวันจะได้เครื่องฟักไข่1เครื่อง นะครับ จากการหมุนเสาของแต่ละวันนะฮะได้ XP 3 เท่าจากการจับโปเกมอนในครั้งแรกของวัน นะครับ ได้ XP 3 เท่าจากการหมุนนะฮะเสาหรือยิมในครั้งแรกของวัน แล้วก็สามารถเปิดของขวัญได้มากสุดถึง50ชิ้นต่อวันนะครับ แล้วก็ส่งของขวัญได้มากถึง150ชิ้นต่อวันนะครับผม เก็บของขวัญได้มากถึง40ชิ้นในกระเป๋าเก็บไอเทมนะครับก็เอามาเปลืองกระเป๋าเก็บไอเทมอีก นะฮะ แล้วก็ ส่งของขวัญได้150ชิ้นต่อวันนี่ก็เหมือนจะเป็นภาระมากกว่า <laughs> แต่ว่าเครื่องฟักไข่1เครื่องต่อวันเนี่ยน่าจะคุ้มอยู่นะครับเพราะว่า เครื่องฟักไข่1เครื่อง150โปเกคอยนะฮะ2เครื่อง300โปเกคอยก็ประมาณ2เครื่องก็ เดี๋ยวนะ2เครื่องมันตกอยู่18บาทป่ะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ2เครื่องมัน2เครื่องก็ตกอยู่ประมาณ2เครื่องเดี๋ยวนะผมขอคำนวณแป๊บหนึ่ง2เครื่องมันตกอยู่ประมาณ38บาท38บาทแล้วนะ 2 เครื่อง38 บาทนะครับ ถ้าเราซื้อแบบ เยอะๆมีไหมแบบเยอะๆไม่มีซะด้วยนะครับ อันนี้เครื่องแบบธรรมดานะ2เครื่อง38 บาท นะฮะ6เครื่อง ก็90กว่าบาทแล้วครับ แต่อันนี้ได้ถึง30เครื่อง นะฮะ31เครื่องด้วยมั้งครับถ้าซื้อตอนนี้ นะครับ31เครื่องโอ้คุ้มค่าแล้วครับเฉพาะเครื่องฟักไข่นะครับ ถ้าใครชอบฟักไข่นะ คือต้องฟักทุกวันและใช้ทุกวันด้วยแหละนะครับ มันถึงจะได้นะครับ แล้วก็จะมีงานวิจัยแบบจำกัดเวลาตั้งแต่วันศุกร์ที่1นะฮะจนถึงวันที่31นะฮะตามเวลาประเทศไทย นะฮะก็จะได้รับ XP Stardust แล้วก็ได้จับฟูคามารุนะฮะหรือเจ้าฉลามหัวค้อนนั่นแหละนะครับได้ XP เพิ่ม Stardust เพิ่มนะครับแล้วก็ได้เผชิญหน้ากับฟุคามารุอย่างที่บอกนะครับประมาณนี้ครับ quest ไม่รู้ยังไง นะครับเดี๋ยวถ้ามี quest มาผมจะมาบอกนะครับเดี๋ยวขอสำรวจ อ้าวสำหรับ quest นะครับสำหรับ quest นะครับ ก็เนี่ยเขามาแล้วนะครับ quest นะฮะสำหรับ quest มาแล้วนะครับก็ step ที่1นะครับจับโปเกมอน30ตัวนะครับจะได้ XP 2,500 จับโปเกมอน15ตัวที่แตกต่างกันจะได้ XP 2,500 แล้วก็ลบโปเกมอน20ตัวจะได้ XP 2,500 reward ใหญ่ได้ XP 2,500 นะครับ แล้วก็ step ที่2ก็ใช้เบอร์รี่25 เมตรในการช่วยจับโปเกมอนได้ Stardust 2,500 นะครับส่งของขวัญ แล้วก็ฟักไข่3ใบจะได้ Stardust 2,500 นะครับ แล้วก็ reward ใหญ่จะได้ Stardust 2,500 มันมีทั้งหมด4 step นะครับยังทำกันไม่ถึงแหละ นะครับก็คิดว่าจะเป็นการสลับการได้ XP กับ Stardust แล้วก็อาจจะได้จับตัวอะไรบางอย่าง นะครับก็ น่าซื้ออยู่สำหรับผมนะผมซื้อไปแล้วด้วยนะครับผมซื้อไปแล้วด้วยนะครับ ก็ปั๊บนะฮะ หมุนเสาแรกของวงของวันอะไรก็จะได้ของนะก็ว่ากันไปนะครับผมก็ ซื้อคุ้มหรือไม่คุ้มขึ้นอยู่แต่ละคนนะฮะ สำหรับน้องๆหนูๆนะฮะที่ยังหารายได้ไม่ได้นะครับ ก็พิจารณาเอานะครับ เพราะว่ามันได้เครื่องฟักไข่กับ XP ซึ่งเราสามารถหาได้ของเราอยู่แล้วนะครับถ้าใครไม่ได้เป็นสายฟักไข่ก็คงอาจจะไม่เหมาะนะครับโอเคประมาณนี้ครับผมพิจารณากันเอาเองนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ